สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับฝาหม้อน้ำนะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนที่หลายๆคนอาจจะละเลยไปนะครับ ลืมไปว่าเฮ้ยมันก็สำคัญเหมือนกันนะกับเครื่องยนต์รถของเรานะครับ บางทีนะครับเพื่อนๆอาจจะ ความร้อนลดความร้อนขึ้น หาสาเหตุเท่าไหร่ก็ไม่เจอตรวจดูนู่นนี่นั่นโอ้โหไม่รู้สาเหตุ ปรากฏว่าไปเจออีกทีนึงฝาหม้อน้ำชำรุดอ่านี่แหละ ตัวเล็กๆนี่แหละ แต่แบบปวดหัวได้เหมือนกันนะครับผม เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องฝาหม้อน้ำกันนะครับผม ซึ่งบางคนนะอาจจะเคยเจอปัญหาเครื่องยนต์ผิดปกตินะ มีความร้อนขึ้นสูงแต่หาสาเหตุเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับ เพราะว่าฝาหม้อน้ำนี่แหละนะ ตัวปัญหาเลย ซึ่งหลายคนนะอาจจะคิดว่าฝาหม้อน้ำนะมีเพียงเพื่อปิดหม้อน้ำไว้เฉยๆ ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมาย แต่หน้าที่หลักของมันนะก็คือเอาไว้ควบคุมแรงดันภายในหม้อน้ำนะครับ ให้มีความคงที่ตามตัวเลขแรงดันนี่ ที่ระบุเอาไว้บนฉลากนะครับ ที่ติดอยู่กับฝาหม้อน้ำนั่นเองนะสำหรับสาเหตุนะที่ทำให้ฝาหม้อน้ำมีปัญหานะ ก็จะมีหลักๆอยู่สองข้อนะครับ อย่างแรกเลยนี่ตัววาล์วสปริงเนี่ยกดดูนะ เป็นสปริงนะครับแล้วซึ่งมันจะเป็นสนิมเนื่องจากหม้อน้ำนะมีความสกปรกจนทำให้เกิดสนิมได้ขึ้นมานะครับ ต่อมานะแผ่นยางเล็กๆนี่เห็นไหมครับแผ่นยางตัวนี้ใต้ฝาหม้อน้ำเสื่อมสภาพหมดอายุการใช้งานจนทำให้เกิดการฉีกขาด แข็งเปราะหรือเสียหายนะ อย่างของผมนี่ก็ ปกติดี ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับ โดยส่วนมากนะครับฝาหม้อน้ำนะ ก็เหมือนชิ้นส่วนทั่วไปนะอะไรอุปกรณ์ทั่วไปนี่แหละ เมื่อใช้ประมาณ สามถึงสี่ ปี หรือทุกๆ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น กิโลเมตรเนี่ยก็ควรจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เนื่องจากยางกันรั่วด้านในที่เมื่อกี้ให้ดูนะ แล้วก็สปริงแรงดันสูงเนี่ยรวมถึงสปริงสุญญากาศเนี่ยอาจจะเกิดเสื่อมสภาพนะครับ เพราะต้องอยู่กับความร้อนนานๆนั่นเอง ส่วนราคาของฝาหม้อน้ำนะก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลย เบิกใหม่ของแท้ศูนย์ก็หลักร้อยเองไม่กี่บาท ยังไงก็ลองดูนะครับ ไม่เช่นนั้นนะ มันอาจจะเกิดความเสียหายต่อเครื่องยนต์ส่วนอื่นๆตามมาได้ อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มมากกว่าแค่ฝาหม้อน้ำไม่กี่ร้อยเองนะ <coughs> ยังไงเพื่อนๆก็ลองสังเกต ดูแล้วกันนะครับว่าเออฝาหม้อน้ำของรถตัวเองเนี่ย ควรจะเปลี่ยนหรือยังก็ตามที่ผมแนะนำได้เลย สามสี่ ปีควรเปลี่ยนหรือไม่ก็ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น กิโลเปลี่ยนไปเถิดนะไม่กี่ร้อยเองน้ำมันเครื่องยังแพงกว่าอีกน้ำมันเกียร์ก็แพงกว่านะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเถอะนะครับผม อ่ะยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผม นำมาฝากแล้วก็ ลองดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่องราวในวันนี้เพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะว่าฝาหม้อน้ำตัวเองนั้นสปริงมันยังดีอยู่หรือเปล่า แผ่นยางด้านในมันเสื่อมสภาพหรือยังนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็ควรเปลี่ยนสักหน่อยนึงนะราคามันก็ไม่แพงเลยนะถ้าเกิดรถใช้มานานๆละ ลองดูลองตรวจสอบกันดูนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ